มาแรงนี่มาปะกับเมนูข้าวมดไหข้าวมดแอปไหกำเนาะเมนูนั่นมันก็คือไก่ทอดบะบะเจบะเขียกะไงไก่ทอดบะแคนครับเนี่ยน้ำพริกบะเขียส้มเนาะ <laughs> ตันนี่แต่ลิ้นมาปั้นกันแล้วอีแน่แล้วก็อันไก่ทอดจีนทอดมาแคนมื้อนี่นะมันเป็นของดีของขึ้นชื่อของเมียงน่านเลยครับเนอะจะบอกเฮ้อนะมาแรงนี่ผมป้ามันเนี่ยมาแปลงให้กำเนาะก่อนอื่นเลยเฮาก็เอาบะเขียส้มพริกแห้งหอมเตียมหอมแดงแล้วก็กะปิลงไปอบไปจีให้กำก่อนระหว่างที่รอนั่นเฮาก็มาตำมาแคนมาแคนนี่ผมจะใจมาแคนดิบครับเนอะมาแคนดองก็ได้เอามาตำสูตรกับหอมเตียมหอมขาวนะยามเฮาจะไปมักกับไก่ครับเนาะแต่ถ้าว่าคนใดบ่มีมาแคนดิบมาแคนดองจะนี่ก็ใจมาแคนแห้งก็ได้ครับเนาะทั่วไปนะได้เลยตามสูตรได้เลยแล้วก็เฮาจะเอามามักกับเกียร์ผงปรุงรสสูรสแล้วก็อย่างพริกไทยดำเนาะสุดท้ายก็จะเป็นแป้งครับแป้งแป้งอเนกประสงค์นะแป้งทอดกรอบอีเถอะเนาะกำนั้นเฮาก็จะมักละไว้สักสาวนาทีเกิงสมงก็ได้ครับเนอะระหว่างที่ท่าที่ล้อไก่ที่เฮามักไว้อันเฮาก็มาแย่น้ำพริกบะเขียส้มเฮาให้กำก่อนเฮาก็จะเอาขัวหมูพริกหมูอย่างที่เฮาอบที่เฮาจีนั่นนะนี่ลงมาตำสูนกันได้เลยครับเนี่ยกะปิสักหน่อยอะนะตำพริกตำกะปิอย่างให้มันเลียๆเข้ากันดีๆก็ใส่บะเขียส้มที่หลังกันหน่อยตัวก้นลงไปนะหลังจากนั้นเฮาก็จะมาปรุงรสก็จะใส่เกียร์สูรสสองอย่างเท่านี้นะเอ้าเหมาะแล้วอีนะไปแล้วก็กำนี้เฮาก็ได้เวลาไปทอดไก่ทอดอย่างที่เฮามักละไว้นะแล้วก็การทอดไก่นี่นะเฮาจะใจไฟปานกลางไปหาแห้งๆแห้น้อยไปจะไปแห้งล่ำนะอันบ่อันตั้งนอกมันจะไหม้แห้งก่อนตั้งไหนบ่สุกนะเป็นเลียดมาเนาะตั้งไหนนะทอดเสร็จแล้วก็จัดใส่ถ้วยใส่จานแหก็ตะอันนะนี่ๆๆเขานึ่งฮ้อนๆมาเลยก็พอไก่ทอดมาแคนเฮานี่กะว่าสุดยอดมันถึงแซ่บมาแคนตึงๆมาเนาะเหมาะแต่น้ำพริกมาเขียส้มนี่ซ้ำให้ว่าได้ไก่ยีสักถ้วยนะมันถึงเน็ตได้กับนั่นนะสุดท้ายก็ดอกสลิดลวกตัวก้นนี่สักจ่อนะหวานจุ้ยลองเนี้ยลองแปลงมาครับเนอะ